สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาอยู่กับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะครับเนาะกับตลาดนัด บ้านนาฝายนะพี่น้องเด้อตกกับเช้าวันเสาร์เช้าวันอังคารที่2 เมษายน 2567ครับเมษาแล้วครับมื้อนี้ เข้าเมษาแล้วฮ้อนแล้วครับเดี๋ยวอีกจังน้อยก็สงกรานต์นะพี่น้องเด้อ ป้าพอเพียงกสิพามาเบิ่งตลาดนัดอยู่ บ้านนาฝายครับ ไปครับเบิ่งข้างในครับพี่น้อง นี่ก็มาอยู่ของพ่อของพ่อหมาน
อันนั้นก็งัวเนี่ยเขา
พ่อหมานสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
มาได้งามๆมา3ตัวเนาะมาซอยขาย
ครับ
ครับพ่อหมานได้3ตัวเนาะหัวสาวเนาะ
เนี่ยครับสามตัวมีแล้วงัวสาวครับสาวน้อยอันนี้นี่สาวใหญ่
โอ้อัน ตกลายตัวไหนพ่อเนี่ย
อันนี้สาวน้อยพอเดียวไล่ละ14,000นะครับสาวน้อยเนี่ย28,000 สองตัวนะ
โอ้ โอ้
ถามว่าในเฟซเยอะไหม
โอ้พอซื้อตัวเนี่ย
ครับพอซื้ออยู่
ตัวละ 17,000 18,000
มัน ตัวใหญ่แล้วตัวเนี่ย
ครับ
บอกว่าสูงเท่าไหร่
ครับ
ความสูงอ่ะความสูง130
ว่าเกินหลายก็ แต่ว่าเกินหลายก็ค่ะกัน
แต่ว่าตัวนี้มัน 145นะความ
ตัวนี้ตัวละ ห้อง14,000เนาะพ่อเนาะ
พัก
2ตัวเนาะ
มันทับมาแล้ว
ฮะ
ทับมาแล้ว
มาเดี๋ยวไหน พักบ้านติด
ใบทับมีอยู่ ใบทับตัวนี้แหละ
ตัวแม่สาวใหญ่นี่เด้พ่อ แม่สาวใหญ่ทับแล้วตัวเนี่ย
ทับแล้วครับ
โอ้ทับตัวไหนครับพ่อ
ทับ เยี่ยมกันละเดี๋ยวผมบอกให้เพิ่ม
โอ้ ทับแล้วเนาะตัวนี้เนาะโอ้พอซื้อตัวเนี่ย งัวแม่สาว
พ่อแม่สาวครับ
สูงดี แข้งขาดีงามครับพี่น้องเด้อตัวเนี้ยแม่สาวทับแล้ว
ไปทับเขาเบิ่งอยู่
เอาเดี๋ยวไปเบิ้งมันมีอัน พ่อหมันไว้ตัวไหนตัวเนี้ย
ตัวนี้ผมว่าเดี๋ยวเอาเลยสองไปจักเท่าใดก็ได้ครับเพิ่น20,000ไปจาก1,100หรือ500เป็นที่ก็ได้
โอ้ห้อง 22ห้อง22กันเนาะ
ผมอยาก ครับ
ห้อง22ก็ต่อเอาเนาะ
เอาห้อง21ก็ได้
ครับผม เอา21ครับ เอาเนี่ยเพิ่นห้องว่า21ครับตัวนี้ทับแล้วครับพี่น้อง ทับแล้ว
แม่นครับครับแล้ว
เอ๊ะมัน
ตัวนั้นได้ขึ้น
พ่อหมานเพศมันโหดเลยนี่เนาะพ่อหมาน
แม่นครับ
เพศมันโหดแล้วตัวเนี่ยมัน
แม่นมันหด
ติดแล้วเนี่ยเนาะ
ครับติดแล้วเครื่องดำดี
แมนเครื่องดำเพศดำครับเนี่ยติดแล้วนิ่งแล้วเนี่ย
ครับเครื่องดำดี แดงเข้ม
ได้กี่เดือนพ่อเนี่ย
ฮะ
ได้กี่เดือนแล้ว
ไป2 เดือนกว่าแล้ว
2 เดือนกว่าแล้วเนาะอีไปนะก็เฝ้าระวังเบิ้ง
ครับ
ครับพ่อหมานครับ แต่ตัวทับมันนะ แม่
นี่แหละไปทับ
ไปทับมันนะ
มัน
มันให้จริงจริงมันอยาก มันให้ดูความไหนทำให้หมด
เอาไปที่ทำเนี่ย ง่ายดี
นะครับทับแล้วครับเจ้า YZ215 ET โรเบิร์ตได้พี่น้องเนื้อเราทับไปแล้วครับตัวนี้ ทับไปเรียบร้อยแล้วครับ เราห้อง21,000นึงครับพี่น้อง นะครับ คันได้3ตัวนี่ยก3ตัวนี้ลดลงอีกนะครับพี่น้องเด้อ3ตัวนี้ลดลงอีกครับเดี๋ยวอยากได้โทรหาเราครับพี่น้อง พอซื้อพอเก็บครับงัว3ตัวนี้ครับผม มีก็ตัวงามๆครับตัวสีแดงๆงัวสดของเราครับพอหมานเรา ซื้องัวแต่ละเทียนี่มีแต่ตัวงามๆครับพี่น้องมีแต่ตัวสดๆเรียบร้อยบ่มีตัวติบ่มีตำหนิบ่มีเปรี้ยวมีแมงนะพี่น้องเด้อ ครับอยากได้โทรหาเราครับผม
ขอข้ามันไปส่งให้ท่านไปส่งให้บอก
ครับเอานี่นะครับเด้อเบอร์เราครับเบอร์พ่อหมานครับ0972389252
เขาก็ขายตามราคามันที่มัน
09675 73435นะพี่น้องเด้อจากได้โทรหาเราครับหัวเราอยู่บ้านอีกหลายนะพี่น้อง
อุ้ยหลายหลายครับ
ครับแต่อยู่นี่ก็จะได้ขายเมื่อนี้แหละครับเนี่ยเพื่อนอันมาซื้ออยู่เนี่ยครับ <laughs> บอกอยู่บ้านก็หลายอยู่บ้านก็หลายครับแล้วครับมีตรงว่ามาตรฐานครับของเราครับเดี๋ยวได้ขายอยู่นี่เพื่อนก็จะได้ขายครับว่าได้ขายโทรหาเราครับเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้จะมาเพิ่นนี่บ่ติดต่อไปหา
อยู่บ้านก็หลายมีอยู่ครับครับผมประมาณขอได้ขายครับ ครับนี่มาอยู่กับพ่อมาสวัสดีครับผม
สวัสดี
พ่อมาได้อย่างมาเมื่อน่ะ
ได้งัวแม่ลูกมา
แม่ลูกงามๆโอ้หนังหนาอุดปูดนะแม่มันน่ะไอ้ลูกมันน่ะ
เนี่ยลูกมัน
ลูกมันได้จะเดือนแล้วเนาะเนี่ยเหรอ
ลูก
3-4 เดือนเนาะพ่อ ลูกผู้ที่พ่อ
ลูกตัวผู้
แม่มันทับยัง
แม่มันทับได้2ได้เดือนกว่าได้2 เดือนเข้า2 เดือนแล้วมีใบทับครับ
โอ้ มีใบมีทับมีหลอดพร้อมโอ้ใบอยู่พ่อใบอยู่ปะ นี่ครับแข้งขาดีนะครับเด้อหางเป็นพัวยาวครับพี่น้องว่าแม่สาวตัวเนี้ย ว่าแม่เนี่ยเป็นว่าลูกใดนี่คือพ่อ
ฮะ
ว่าเป็นลูกตัวที่ตัวใดเนี่ย
ลูกตัวที่สอง
ตัวที่สองในท้องนี่พ่อ ตัวที่สองในท้องเนาะตัวนี้เป็นตัวแรกนะพ่อเนาะเบื้องเขาก็รู้ครับเนี่ย ครับ โอ้พอซื้อได้ครับงัวแม่นี่ครับให้ลูกงามครับประเด็นนะคือให้ลูกงามนะพี่น้องเด้อ แข้งขาดีบุ้ยตำหนินะพ่อเนาะ บ่มีจากยาง นะครับเป็นงัวไทยกลางไทยไม่ไทยกลางนี่ไทยใหญ่ครับไทยใหญ่ใหญ่แล้วครับเนี่ยเป็นทั้งใหญ่แล้วล่ะครับ เนี่ยครับหน้าตาดีคุ้นเชื่องจูงไปใช้ก็ได้เบิดต้องพอเนาะพอมาเนาะ นมดีลูกตัวผู้ครับตัวเนี่ย พ่อเปิดได้เท่าไหร่ตัวเนี่ย
ว่า29,000
โอ้เปิดได้29,000ต่อรองได้อีกเนาะพ่อเนาะโอ้29,000ต้องได้อยู่ ครับโทรหาแล้วครับท้ายดีเพศดำหางยาวพี่น้องเด้อ
ใช่ครับ
เจ๊ครับลูกเขาครับหนังหนาอุดปูด ข้างหน้าครับ เนี่ยเบิ้งลูกเขาครับเบิ้งลูกชัดๆครับเนี่ย ราคาห้อง29,000ครับพอมาครับผมเนี่ยครับอยากได้โทรหาเราครับ ว่าตัวนี้ให้ลูกดีนะครับเนี่ยให้ลูกดีนางดีครับพี่น้อง เอาไปไว้อีกจักน้อยกับ แม่กระทับแล้วนะครับ
แม่ทับแล้ว
เห็นหน้าน้องเนี่ยก็ ขายลูกแล้วลูกก็ได้ทุนคืนแล้วครับพี่น้อง เนี่ยครับ เราห้องไว้29,000นะพี่น้องเด้อเอาพอมาบอกเบอร์เนี่ยครับ
0833816822 พ่อมา
ครับ 0833816822พ่อมาบ้านบางน้อยเด้อพี่น้องเด้ออยากได้โทรหาเราครับผมอยู่อันขั้นไก่ๆแล้วก็ตกลงราคาค่าส่งค่าอย่างกันไปแล้วก็ โทรหาเราครับเราไปส่งได้อยู่ครับพี่น้อง เป็นงัวตัวผู้ครับแต่หันลูกงามพี่น้องงัวตัวนี้ลูกงาม ราคาพอเก็บพอเลี้ยงพี่น้องอยากได้โทรหาเราครับพอมาครับขอบคุณครับผมขอให้ได้ขายครับ ครับนี่แหละครับงัวขุนนะครับเนาะงัวตัวผู้ครับงัวผู้ เพิ่นห้องไว้เป็นราคาเนื้อนะครับเพิ่นห้องไว้20,000ครับพี่น้องเอาให้เบิ้งครับพี่น้องเนี่ย วางขายเลยครับพี่น้อง20,000เพิ่นว่าไว้นะครับเนี่ยท้ายให้เบิ้งนะครับเทียบเคียงราคาเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีผู้ใด อยู่บ้านอยู่หยังก็ เทียบราคาเอาครับเนี่ยเพิ่นห้องไว้อยู่ตลาดครับราคา20,000พี่น้อง เนี่ยครับจังซี่แหละครับ เทียบไว้เป็นเขาเลี้ยงเขาขุนครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงไปขุนครับ แม่ตัวนี้ลูกตัวนี้ พ่อผู้น้อยเนี่ยเพิ่นห้องไว้20,000พี่น้องเด้อ เทียบราคาเบิ้งพี่น้อง นี่ครับเนื้อนางดีอ้วนๆประมาณนี้แหละครับเพิ่นห้องไว้20,000ครับ ราคาบอกขายเพิ่นว่าครับผม เดือนครับวันนี้ก็มาอยู่กับพ่อเชียนนะครับวันนี้พ่อเชียนเราไปพ่อ
แม่
ควายงามครับเป็นควายบ้านๆเขาเนาะพ่อเนาะ
ไว้พื้นบ้าน
ควายพื้นบ้านเป็นลูกที่ใดเนาะนี่เนาะ
ลูกตัวที่แรก
ลูกตัวแรกลูกเราเป็นตัวผู้ตัวแม่ครับ
ลูกเขาเป็นผู้ชาย
ลูกเขาเป็นบักผู้บ่าวน้อยเนาะ
บ่าว
ผู้บ่าวน้อยครับใกล้ทับยังแม่มันนี่เหรอ
ตรวจละมั้ง
เนาะลูกก็ใหญ่โอ้ลูกงามเติบตัวนี้เนาะ
วันนี้แล้ว
โอ้ลูกงามหนาตึบครับสีขาวอ่องคอดีของตัวนี้อัตลักษณ์ ควายไทยครบอยู่นี่เลยครับเนี่ย
ไว้ไทยนี่ เอาไปถ้าอยากได้พันธุ์ดีๆก็เอาไปใช้พันธุ์พาโกโก้
ควายไทยแท้ๆเลยเนี่ยครับ ไปใส่เอาเนาะไปอัปเกรดเอาอัปเดตเอาเนาะ
ถ้าลูกสองลูกสาม
เนี่ยโอ้บ่าวน้อยตะฮักไปตะฮักเลยนี่ก็ได้เบิ่ง
ถ้าลูกสองลูกสามเราก็โยกขึ้นอยู่หรอก
แมน เนี่ยครับนี่แหละครับควายไทยเฮาเนี่ยครับแบบแท้ๆเลยเนี่ยครับไทยแท้ๆเลยเนี่ยครับ พ่อเปิดไว้เท่าไหร่เนี่ยแม่ลูกเนี่ย
เปิดไว้23,000นะครับ
23,000เป็นราคาต่อ
เป็นเพื่อราคาต่อตามได้
ต่อตามได้อยู่เนาะไปส่งเด้พ่อ
ไปส่งก็บ่เป็นหยังถ้าบ่ไก่ส่งฟรีก็ได้
ก็ราคานี่
ถึกราคากัน
ถอย100 โลลงมาในใต้เนาะราคา23,000นี่เนาะถอยลงมาเด้ถอย100
ครับ
โลลงมาเนาะพ่อเนาะ
ครับครับได้
ครับหรือว่าไกลก็นี่ก็ค่อยว่ากันตามราคาตามน้ำมันรถ
แม่น
ครับผม ลูกเด็กงามด้วยหนังหนาดีเนาะพ่อเนาะโอ้หนังหนาพูดเนาะ
เสียงใครมาโซหุ่น
นี่สองคนได้ไหมล่ะ
มึงเห็นสนามมันดีสิ
เนี่ยนุ่มนุ่มนุ่ม
<laughs> ห้องนอนดีสิ
อ้วนลูกปุกดีเลย เนี่ย เบื้องลูกเราก็เป็นตาฮักครับงามอยู่เนี่ย
ประมาณ6 เดือน
โอ้ตูดเนื้อหนังดีนมเราดีเลยเนาะพ่อเนาะ
มันดีเติบ
ครับ เอาพ่อเชนมีเบอร์วะ
มีครับเอา 0884836088
088 483 6088พ่อเชียนนะครับเด้อวันนี้เราได้ควายมาเรามีทั้งควายทั้งควายครับวัวเราก็มีครับอยากได้ก็โทรหาเรา อยากได้รอยใดรอยเลี้ยงรอยงามรอย เนื้อจังใดก็โทรหาเราครับเราจัดให้ได้เบิดนะพ่อเชียนเนาะ
ครับ
ครับผมมาจะบอกนะพ่อเชียนเนาะ
ครับ
ครับพ่อเชียนขอให้ได้ขายครับผม
ครับ
มันเฮ็ดงานอยู่ศูนย์โตโยต้าอยู่กรุงเทพ
ครับอันนี้ก็มาอยู่ของ พ่อแหล่นะครับเนาะพ่อแหล่บางข่าวเพิ่นได้ ควายมา3 ตัวครับสายโอ้สายเนื้อตัวนี้มีบอกอ้วนๆบึกๆนะพ่อเนาะ
ครับ
แม่ลูกน้ำตีพ่อเนี่ย
แม่ลูก
เป็นควายควาที่พ่อเนี่ย
ไปขวา ตัวนี้ลูกกกวะเนี่ยลูกใจมัน
3 ตัว อันนี้เป็นตัวแม่
แม่น
ลูกตัวแม่
ครับ
แม่ก็อีกตัวแม่
แม่กับตัวแม่คือกัน
แม่ก็ตัวแม่แล้วก็น้องเขานี่
น้องตัวผู้
น้องตัวผู้โอ้สองแม่ก็หนึ่งผู้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ตัวนี้งามนี่เนี่ยตัวผู้เนี่ยน้อยเนี่ยก็ขาวงามเนี่ยครับ
ลูกเก้าเจริญ
โอ้ลูกเก้าเจริญเนี่ยตัวผู้เนี่ย
ครับ มีใบทับพร้อม
มีใบทับพร้อมโอ้นี่แม่เขาครับแม่เขาก็งามอยู่ด้วยครับเนี่ยแม่ใหญ่เขาครับเนี่ย แม่เขาก็งาม
เก้าเจริญที่ดีว่าเป็นตัวเนี่ย
นี่ผู้ เนี่ยครับเป็นงัวควายงามนะครับเนี่ยครับ
เขาซื้อกันมาแสนกว่าเนี่ยซื้อปีกายเนี่ย
แมนอยู่แม่ทับอะไรยังเนี่ยพ่อ
แม่มันบ่ได้ทับหรอก
อันนี้เป็นลูกสาวใหญ่ดีนะโอ้ลูกสาวก็งามเนาะเขาดูพุ่นละ
ครับ
เก่าเจริญกับไปรี
อีดีแล้วเนี่ย
เก่าเจริญโอ้งามด้วยเนี่ยพ่อ งามด้วยเนี่ย
ไอ้มันดี
ไทยดีงามนั่นน่ะหน้าเราก็งามงาม เป็นคุ้มฝูงคุ้มคอกไปแล้วเนี่ยงามอยู่เนี่ย จากเดือนเนี่ยอ๋อพ่อลูกมันเนี่ยตัวผู้เนี่ย
อยู่ประมาณ7 เดือน
โอ้ใหญ่เด้อพ่อเนาะ7 เดือนเนาะใหญ่หนังสันหลังปีเปียงอยู่
เริ่มจะส่งแล้วเนี่ย
ค่ายเขาดี
ขวาก่อนเถอะ
ค่ายเขาที่ดี
นี่แม่อันนี้ลูกไงลูกสาวนี่ก็ให้งามด้วยเนี่ยพ่อเนี่ยอ้างดี
ลูกปีละโตเนี่ย
ค่ายเขาดีดีกว่าลูกเก้าเจริญนั่น
อย่างนี้ไหม อ้างดีพ่อ เอาพ่อแหล่เปิดไว้เธอเนี่ย3 ตัวเนี่ย
55
หวยหมดถึงตัวละ20,000
ครับ
โอ้สองสามตัวนี่55,000ครับราคาต่อรองได้อีกอยู่นะพ่อเนาะ
ต่อรองได้
เดี๋ยวมาต่อรองให้
โอ้ย ครับอยากได้โทรหาได้แล้วครับเด้อ
ใจดีส่งให้ฮอดบ้านฟรีพุ่นน่ะแล้ว
ครับ
ตัวเดียว มาไว้15ครับ
ลูกเก้าเจริญน่ะ
แมน
เฉพาะลูกเก้าเจริญเพิ่นว่าไว้ตัวเดียวเนี่ย15,000แม่นบ่พ่อ
แมน แมน
แม่นเนาะ
55,000
ครับเอาพ่อบอกเบอร์เนี่ยฮะเพิ่นมีคนอยากได้น้ำ
086
086
247
247
0525
0525เนาะพ่อแหล่บ้านข่าวนะครับโทรหาเรานะครับเด้อ3
ครับ
ตัวครับ ยก ครอบเลยครับครอบครับเอา
บ้างใดครับ ตัวเพียจ้า
แม่สาว แม่สาว
ว่าไว้23
นั่น
ครับ
23กับตัวนั้น15,000 33,000แล้ว
ต่อรองกันได้
ตัวใด
ได้
23อันนี้10เท่าไหร่ก็
15เป็น 38
23กับ 32
บ่เอา
โอ้ตัวนี้ก็เอาอันเอา15
ตัวนี้
ตัวนี้อัน23
23 เป็น 38
เป็น 38
38
ครับ
38ตัวนี้ก็เป็นอีก20,000
หัวแม่นี่
ไว้บ่เป็นงัว
หัวแม่นี่
เว้ยเลี้ยงแต่งัวหลายจึงควายแต่จะว่างัวอยู่เว้ย
หน้าตามันดีสีมันก็ดีเห็นเด้อ
โอ้ สมัยก่อนที่มันขึ้นอยู่นี่มันว่าเป็น กับแสนอยู่ด้วยเนี่ย
นี่เขาซื้อไปปีกายนี่ไหม เขาซื้อไปจากตลาดโอ้บ่แม่นตลาดเขาซื้อกันในเฟซ
แม่ลูกอ่ะ เออ
เออ
ตัวใดอะพ่อ
นี่ทั้งชุดมันเนี่ยก็ซื้อมาแสนกว่า
สามสมมติสองตัวนี่ว่าแม่นลูกมันดอกว่าแม่นลูกตัวผู้นี่ดอกขึ้นท้องมาตอนนั้นน่ะ
ซื้อตอนนั้นตัวนี้ตัวน้อยอยู่เนี่ย
อืม
ยังบ่ได้พอปีอ่ะเขาซื้อไปอ่ะ
อืม
เขาก็เกษียณปีกายนี่เด้อ
เราก็เซาเลี้ยงมาตัวเนี่ย
เออบัดนี้ก็เลยมันสู้บ่ไหว
โอ้ย
หาได้สิบ่ไหวสิพอแล้ว
แต่มันอ้วนดีด้วยเนี่ยเขาเลี้ยงเขาอ้วนดีนะครับ
ก็ แนวคนเคยสบายเนาะคนเคยสบายแล้วสิมาอันมันเลี้ยงแบบเฮาก็บ่ได้อันบ่
อืม
แสดงว่าแรงน้ำบ่ดีเด้น่ะ
บ่ปานใดดอก
มองเลี้ยงแค่ไหน
เออ
อืม
ต้องมีสามีน้อง
เลี้ยงควายมันต้องมีแรงน้ำเนี่ย
แม่นตัวมันต้องสะอาดแต่ปานนี้เขาก็ยังอันอ้วนดีอยู่เลยนะพ่อเนาะ กินดีกินง่ายอยู่เนี่ย
โดยที่ว่า บ่ได้ใส่อาหารใส่หยังได้น่ะก็เอาออกไปล่าม
อืมปล่อยธรรมชาติ
ไปกินเฟียงบ้านจังซี้
ตาใหญ่อยู่
อืม
ไปเดือนหน้าบ่เป็นแบบนี้
เนาะเสียดายเนาะถ้าอดทนไว้สู้ต่อไปนี่ก็บ่ขาดทุนแน่นะพ่อเนาะ
บ่ขาดดอก
อืมแต่มันสำคัญว่าใจบ่สู้นี่แหล้วประเด็นนะ พอใจบ่สู้ปึ๊บอะ
ตัวนี้คันถ้าว่าเพิ่นว่ามันทับแล้วนี่ เบิ่งเนี่ยเจ้าบักเจ้าเบิ่งผิวเบิ่งหยังนวดเขาใส่ฟอยดีไว้
น้ำลึก
ใส่สร้างอุดรใส่หยังไว้นี่บ่ธรรมดาเด้อน่ะควายน่ะ
แม่น
แม่น
ต้องมีท้ายคน
เออ
ไปใส่บัตร
ครับอันนี้ก็ต่อกันแล้วครับเริ่มเมื่อกี้เนี่ยครับในห้อยเพิ่นต่อกันราคาตกลงราคาเป็นราคาขายได้แล้วครับพี่น้อง แม่สาวตัวนี้กับลูกซ้ายเก้าเจริญนะครับเพิ่นขายไปแล้ว34,000นะพี่น้องเด้อ แม่สาวตัวนี้ครับงามๆเนี่ยครับเพิ่นขายไปแล้วครับเดี๋ยวขายให้เบิ่งราคา นะครับ ครับ ตีราคาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องตัวนี้เป็นราคาเท่าใดครับ กับลูกซ้ายเพิ่นตัวเนี้ยครับลูกสายเก้าเจริญนะครับเห็นแต่ดากบ่ได้เห็นหน้าจากแต่จะขาดีอยู่ครับงามอยู่ ครับ กลับมาอยู่กับของพ่อพงนะครับเนาะของพ่อพงบ้านหนองบัวขาวพี่น้อง นี่เราได้แม่สาวมา โอ้ แม่สาวสีแดงๆหูโบดพี่น้องเด้อนี่
เอา 7,000 เอา เว้ากันแบบง่ายๆ เอา 7 คันแม่นว่าเพิ่นสอนเป็นราคานี่ ตั้งแต่ตัวนี้ตัวเดียว 37,000 ก็ได้เนี่ย
ครับ อันนี้ของพ่อพงนะครับ
มันเป็นแมวมองอยู่งัวตัวเนี่ย คันเอาเพิ่นผลไฟตัวเนี่ย คนที่มัก
ที่นี่เพชรดำครับพี่น้อง งัวแม่สาวสีแดง ไม่มีตำหนินะพี่น้องเด้อ สูงประมาณ 120 ได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิไปถามราคาของพ่อพงให้เบิ่ง เพิ่นฮ้องไว้ตัวใด สวัสดีครับพ่อพง พ่อพง ตัวของพ่อพงนั่นฮ้องเท่าใดก็ 12,000 ว่าติ
12,000 ครับ
ต่อรองได้อยู่เนาะ
ครับ
โอ้ งัวประมาณปีแล้วนะครับ งามๆ
กำลังพอปี
เนี่ย
8-9 เดือนแล้ว
8-9 เดือนเนาะ เข้าแล้ว ครับ สีแดงดีขนาดเลย ครับ โทรหาเราเด้อครับเด้อ พ่อพงมีเบอร์ปะ
063
063
589
589
8236
8236 พ่อพงบ้านหนองบัวขาวพี่น้อง อยากได้โทรหาเราครับ งัวเราดีอยู่ครับ แข้งขาดี ผมเบิ่งแล้ว สีแดงจัดเลย อย่างงาม พี่ภาพ
ครับผม
มื้อนี้หมานบ่พี่ภาพ
เงียบๆ นะครับ
โอ้ แต่นั่นกำลังต่อรองกันอยู่นะครับ
อ๋อเหรอ
งัวควายน่ะ ครับ เอา จังใดเป็นจังใดตอนนี้ตลาดอ่ะ
กะช่วงนี้ทรงเงียบๆ เนี่ย เพราะมันบ่มีหญ้า
มันบ่มีหญ้าเนาะ ครับ ครับ เอา เดี๋ยวก็ได้ดีแล้วครับ ฝนตกมานี่ก็ได้ขายเนาะพ่อพี่ภาพเนาะ
ครับผม
ครับ ขอให้มันมานี่พี่ภาพเด้อ ครับ ขอบคุณครับผม ครับ มื้อนี้ก็ขอจบคลิป ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้กับป้าพอเพียงไว้ส่ำนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่นะครับ เด้อวันอังคารหน้าครับ